อุ้ย
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ XYZ Vlog Vlog นี้เราจะไปกันที่ไหนชาลี
ไปเพชรบูรณ์ครับผมแล้วก็ขึ้นเขาค้อด้วยไปหลายที่ครับไปหลายที่
จริง
มาติดตามนะครับ
แต่ก่อนมันเป็น BP
ฮัลโหลตอนนี้เรามาพักกินข้าวที่ไหนชาลี
โซนวิเชียรบุรีอ่ะ
ทำไมเสียงเราแปลกๆไปอ่ะ
เป็นหวัดช่วงนี้เป็นหวัด
ไม่ค่อยไอ้นี่เลย เราจะมาลองกินไก่ย่างวิเชียรบุรีทำไมไก่ย่างต้องมาที่วิเชียรบุรีน้องเพชร
ทำไม
นี่
คือมันขึ้นชื่อเลยใช่ปะเคยได้ยินบ่อยมากไก่ย่างวิเชียรบุรี
ใช่ อยู่ที่ไหนก็วิเชียรวิเชียร
วิเชียรบุรีคือแบบ
เนี่ยเรามาลองแล้วทุกคนเดี๋ยวจะรีวิวว่าอร่อยไหมเออใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ที่โดนฆ่าเหรอมึง แต่ตอนแรกที่โดนฆ่าในประเทศไทยเหรอ
บาป
มึงเขาคิดอะไรกันอยู่อ่ะ
เขาคือใคร
ไม่ใช่เขาคือใครหรอกที่นี่แหละ อยากมาเที่ยวแบบมีความสุขในเพชร กูปั่นป่วนได้หมดแล้วกูบอกว่ากูเตือนไว้ด้วยความหวังดีนะ มึงก็ลองดูสิกูไม่ทำอะไรกูหยิบเองก็ได้กูเป็นแบบสีพอ
ใช่วันที่ทำเป็น ไม่ทำอะไรต้องทำต้องทำ ทุกคนตอนนี้เราจะมาดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นกัน ซึ่งตอนนี้จริงๆพระอาทิตย์ขึ้นนานแล้วล่ะแต่ว่าเราปัดนาฬิกาปลุกหลายรอบมาก แต่เราไปดูกัน สวยมากเลย แล้วเดี๋ยวเราไปเดินลัดเลาะดูวิวกันทุกคน นี่คือที่พักของเราทุกคน Ma Long View เขาค้อวิวดีมาก ทางไปที่พักของเรา เราจะพักกันแบบเป็นเต็นท์ทุกคน อากาศดีมาก เดี๋ยวดูวิวเสร็จแล้วเราจะกลับที่พัก กัน ไปนอนต่อ แล้วก็เดี๋ยวกลางวันค่อยไปหาทำกิจกรรมกันที่เขาค้อทุกคน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Ma Long View รีสอร์ทเดี๋ยวเราจะถ่าย บรรยากาศห้องให้ดู ซึ่งตอนนี้เละหมดแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนมาถึงดึกแล้วก็เลยแบบ ไม่ถ่ายอะไรละ นอน มาดูบรรยากาศกัน นี่เข้ามาเขาก็จะมีพัดลมให้ มีกระจกให้ มี ไดร์เป่าผมให้ คือปกติอะถ้าพักรีสอร์ทไทยมันจะไม่มีหัวแบตหรือเปล่า ไม่ค่อยเจออะไรแล้วแต่ว่าอันนี้มีน้ำให้ มีแบบ กระจกสวยมาก ถ้าคนส่องสวยนะเราส่องไม่สวย นี่ก็มีแบบของกินแบบชงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าชงอ่ะเขาจะมีกาน้ำร้อนให้เอ๊ะมองเห็นไหมเออใช่ มีดอกไม้ ดอกทิวลิป นี่ แล้วที่นอนก็จะเป็นแบบสองเตียงแบบนี้ ติดกัน สำหรับใครที่มาเป็นคู่รักแต่ของเราเป็นคู่เกลียดกันก็จะแบบนอนโดยมีเสากั้น
มีเสากั้นคนนั้นคือเขาเอาเสาออกแล้วก็ชิดเอาเตียงชิด
ใช่ เนี่ยเขาเปิดจริงๆมันเอาออกไม่ได้เนาะ
ออกไม่ได้ออกได้มึงมันนอนกันยังไง
เนี่ยแล้วก็มีไฟด้วยอย่างเงี้ย จริงๆนี่ว่าดีนะแบบ ส่วนห้องน้ำก็จะต้องเดินไปอีกนิดนึงเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงสะดวกมากสะอาดมากทุกคน จบการรีวิวตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ จริงๆแดดมันแรงมากช่วงกลางวันเราก็เลยมานอนพักเขาจะมีแบบนี่กระโจมน้อยๆให้นอนพักอย่างนี้เห็นปะ ก็เย็นดีนะนอนดูแบบ ดอกไม้อะเราไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรอะนั่นดอกอะไร เสียบไว้อยู่ในรู เสียงเพี้ยนมาก คือทุกคนก็คือบรรยากาศดีอะเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวกันต่อ
นะ พี่ว่าจะสวยพูดมันจะสวย
แล้วถ้าหมดถ้าซามีโอกาสได้ตั้งชื่อภูเขาเอง จะตั้งว่าอะไร
ตั้งชื่อกูเลยแหละ
ก็คือ
ชาลีสมอลเทน
ว่ามันจะซ้ำกับแบบโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ซ้ำหรอกชื่อกูนะมีใครตั้งแล้ว
หรือเป็นเปลี่ยนจากชาวลี่ Mountain เป็นชาวลี่เมาแหลกไหม
เพราะ ด่าอย่างเดียวเมาอย่างเดียวไม่ทำเหี้ยทั้งวัน
จริงๆที่นี่บรรยากาศดีมากเลยยิ่งแบบ ช่วงเช้าเมื่อเช้าอะเดี๋ยวเรารอดูช่วงเย็น น่าจะสวยนะ ฮัลโหลชาลีตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหน
ไปที่กังหันลมตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทุ่งกังหันลมเขาค้อใช่ไหมน้องภูมิใช่
นะครับ
ซึ่งระหว่างทางเราจะเห็นวิวสวยงามมากตอนนี้ชาวเป็นลมไปแล้วหนึ่ง
กินอะไรวะเนี่ย
สตรอเบอรี่
หมายถึงว่าสิ่งที่กำลังกิน
ไม่หมายถึงคนถ่าย
อ๋อ
ว่า อร่อยนะป้อนไหมไปจะว่าไหม
ไม่ใช่ไม่หรอกกูว่าตัวเองน้ำตาลขนาดนี้กินไม่ได้เพื่อน
มันเป็นเกลือ มันเกลือ
ฮะ
เกลือกินได้
น้ำตาลหนูเกลืออะไรก่อน
เป็นพริกเกลือเขาบอกถ้าเขาเป็นพริกน้ำตาลเขาก็พูดว่าพริกน้ำตาลสิ
ใช่
ใช่ไหม พริกเกลือไม่ใช่พริกน้ำตาล ชาวยิงธนูอย่ายิงฟัน
พี่นัท
เออไปไหนเพชรลองเล่นดี
ขอร้องขอร้อง
มินพี่ซื้อหมวกสบาย
ห่วง
ใช่เพชรเล่นเร็ว
หนูจะเลือกที่เหมาะกับพี่นัท
แล้วถ้าเหมาะกับพี่ชาวล่ะ
เพราะว่ามีนก
โหอุ้ยก็คือนกแรงมากจัดการเลย
มินแรงชิบหาย ขายกระจกด้วย
ขายกระจก
ชุดเนี่ยสวย
จริง
อยากซื้อใส่ไหม
ไหน
นี่
ใส่คูจีนะเปิดตัวคูจี
จริง หรือจะเอานั้นนะ
พี่ชาถือนี้เดินไป ถือไปเดินไปเลย
เพชรไม่เล่น activity หรอ
ไอเนี่ยเอาข้อแมง
พี่ชาถือไปเดินไป
ไม่ร้อนหรอ
ใช่ เราต้องถ่ายตอนที่แบบแดดไม่แรง เอาจริงไอ้พวกนั้นนะห่วงเล่นเราอะห่วงถ่ายรูป
ใช่เราของถ่ายรูป เขามาเที่ยวแบบคนแก่เราเที่ยวแบบสายคอนเทนต์
จริง
เพชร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 
เฮ้ยเด็กเล่นเปล่าเพชรไอ้เหี้ย
เพชรมันจะหักเดี๋ยวกลัวลงไป
มองติดเลย
ก็ไม่มองเพราะว่าพวกเราเสียงดังเพชรเพชรเพชร
เพชรเพชรจะหักนะ นั่งเข้ามานั่งเข้ามา
เข้าเร็ว
อันนี้มาทำอะไรหน้ากระจกกันนะ
ไปถ่ายรูปค่ะภูมิเอาหน้าเข้ามาตรงเพชร
รถใครเขาเนี่ย
สอง เท่จะตาย
มาเป็น แต่เป็นไม่ใช่เป็นผู้ดีจะเป็นไฮโซมันพูดเรื่อง อะไรพี่ชาวคิดอะไร
ได้
อะไร
มัน
เดี๋ยว
ได้ยินพี่เชา
ให้ดูว่า
ไปตัด
ไม่พูดเออ
มันเก็บได้หรือเปล่า มันเก็บได้
พี่เชาไปทั่ว
เออ มันเก็บได้ไหมนะจะบอก
เนี่ย
ก็คือตีกันเรื่องเก็บลม
ใช่
ไปดูนี่ไหม
นี่คือวิวกังหันลม
ดูไปดิ อืม ร้อนมากเป็นอะไรที่แดดร้อนจริงเลย
มีน่าไปยืนตรงนั้นนะแล้วก็ถ่าย
เฮ้ยพี่นัทเอาก่อนไหม
น้องแชมเบอร์
อ๋อร้อนใช่ไหม
ไม่
อ๋อเอ้ามันไม่ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกเหรอ
วิวสวยมาก ชาลีดูดิ
วิวสวยจริง
เออจริงๆเรายืนถ่ายจากตรงนี้ก็ได้นะ
เออ ได้เออ ใช่
เอออันเนี้ย
ประติมากรรมอันนี้คือมุมพัดเดี๋ยวจะเข้าไปพระตำหนักต่อใช่ไหมเลยไปอีกใช่ไหมมัน
ถ้าน้ำหนักไหนนะวิลล่า
พระตำหนักอยู่ตรง
สาธุแล้วชาว
เดินไปนี้มันจะเป็นคาเฟ่แล้วก็ ชาบู มัน มีสตาร์บัคด้วยมันเป็น
ที่เป็นป้ายปลอม
ชาบูนี่คือบุฟเฟ่ต์เลยเหรอภูมิ ใช่ มีเฮียออสด้วย เจ้า ใช่ไหมนี่ไม่แน่ใจอ่ะ
อันนี้ขึ้นไปป่ะสมใช่ไหม
ที่มาตอนที่มันมี
ชาลีตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกัน เก่งมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ป่าสนวิลล่าที่เขาค้อเอ้ยใช่ไหมใช่สวยมากคือข้างในเนี่ยมันจะมีแบบเปิดหิมะเปิด snow ให้คนเข้าไปชมกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป่าสน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิวข้างในกัน
อาจจะเป็นน่าจะเป็นพญาสบู่เด็กปะ ได้เลย เราเคยเป็นเพื่อนที่แสนดี วันนี้ก็เปลี่ยนเห็นไหม มึงต้องเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เขาชอบดิสนีย์มึงก็ต้องชอบ โอ้ย
นี่ถ้าเขาชอบแก้วหน้าม้าไม่ต้องสั่งทางฟอร์มแล้วโยกโยกเลยเหรอ หรือถ้าชอบสั่งทองนี้ไม่ต้องกลายเป็นหอยสังเลยเหรอ
ตายไหม